เปิดภาพวิกกี้ที่หลายคนไม่เคยเห็นรู้เลยทำไมเวียร์ตกหลุมรัก หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าคือเจ้าของหัวใจคนปัจจุบัน ที่อาจจะกำลังมีข่าวดีของพระเอกเบอร์หนึ่งช่องเจ็ดอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศและวิกกี้สาวหมวยสวยน่ารักก็กลายเป็นที่สนใจไปทั้งประเทศ ใครๆก็อยากจะรู้จักเรื่องราวและชีวิตส่วนตัวของสาวสวยคนนี้กันให้มากขึ้น ซึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมาเรื่องราวของวิกกี้ก็ถูกนำมาตีแผ่ให้ได้ทราบกันไปแล้วว่า เธอเป็นใครมาจากไหนทั้งจบการศึกษาจากเมืองนอกดีกรีเกียรตินิยม อดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตสแถมยังมีโปรไฟล์เลิศสื่อสารได้หลายภาษา อีกทั้งยังเป็นถึงผู้บริหารบริษัทเครื่องสำอาง และทำธุรกิจอีกหลายอย่างรวยระดับตัวท็อปแถมนิสัยดีอีกต่างหาก และล่าสุดก็มีเซตภาพใหม่ของวิกกี้ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียล ซึ่งทำให้ใครหลาย ๆ คนเห็นภาพเข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมเวียร์ศุกลวัฒน์ถึงตกหลุมรัก เพราะแต่ละภาพแสดงไลฟ์สไตล์ให้เห็นชัดว่า เธอคนนี้เป็นสาวขาลุย มีกิจกรรมแบบติดดินรักธรรมชาติให้เห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำชมความงามใต้ท้องทะเล หรือเล่นโรลเลอร์สเก็ตแบบทุ่มสุดตัวจนเหงื่อออก เรียกว่าจากไลฟ์สไตล์และอะไรหลาย ๆ อย่างก็เหมือนว่าจะเข้ากันได้อย่างดีกับผู้ชายสายลุยอย่างหนุ่มเวียร์ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยสักนิดที่ทำไมหนุ่มเวียร์จะมอบหัวใจให้เธอคนนี้เป็นเจ้าของ